ตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มุทังสารังคัาฉามิธรงมสาฉานิฆาฉามิสารันคัจฉามิโนติยัมปิพุทังสรณางิัาฉามิโุติยัมปิพุทังสจฉานิตาัมิ กติยมติกละนังคัมติรธลนังคจฉาเมกติยมติพุธังจละนังคาัมมิงนังามกติยมติธรรมังจละนังคตหาเม